โอเคค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ GIFTTER กันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะ พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีก็เลยมีเวลาว่าง วันนี้จะมาสอนการลบบัญชีนะคะใน LINE WEBTOON อ่ามีคนขอมานะคะ ขอมานานแล้วด้วย พอดีว่าเพิ่งมีเวลามาทำคลิปสอนนะคะ โอเคนะคะ เราจะสอนในมือถือนะคะ ก็คือเข้าแอป LINE WEBTOON ก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ จากนั้นนะคะก็กดที่คำว่าอื่นๆนะคะ สามจุดตรงนี้นะคะ อ่า ก็กดไปเลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เรากดคำว่าตั้งค่านะคะ ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วเราจะเจอ อ่า คำว่าบัญชีผู้ใช้อยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ นี่นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นรูปเฟซ รูป LINE หรือว่ารูปอื่นๆที่ใช้ในการเข้าสู่ระบบไว้นะคะ ก็จะมีคำข้างล่างนะคะ เขียนว่าต้องการลบบัญชีไหม ก็ให้กดคำว่าลบบัญชีข้างล่างไปนะคะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะถามย้ำอีกทีว่าเราตั้งใจจะลบบัญชีจริงๆใช่ไหม มันก็จะมีอ่าตรงคำว่าฉันเข้าใจและต้องการลบบัญชีของฉัน ก็คือมันจะมีให้ติ๊กนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ มันยังไม่ขึ้นช่องสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมให้เรากดติ๊กถูกไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถลบบัญชีได้ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มลบบัญชีของฉันไปเลยนะคะ ปุ่มสีดำนี้นะคะ แล้วมันก็จะลบบัญชีได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะคะ ทีนี้ก็ต้องรอให้บัญชีมันหายไปนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะเข้าเด้งเข้าไปที่เข้าสู่ระบบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบใหม่ได้เลย สร้างบัญชีใหม่ได้เลยนะคะ โดยใช้ LINE เก่าก็ได้เนาะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ